กินโชว์กินโชว์ชิมโชว์ไม่ให้กินโชว์หรอก แซ่บอีหลี100สายชิมนะอย่าพลาดนะส้มตำยายเพลิงนะ คนด่าเขาเยอะๆมากินก่อน <laughs> มันอร่อยอย่าด่าเขาเยอะ แล้วเขาก็คุยดีด้วย คนด่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้แพงไหม50 บาทกับรสชาติขนาดนี้ ไม่แพงจ้ะถือว่าโอท็อปเลยนะ
ไม่ใช่
นี่นะคะ
จ้า
คุณป้าขาเราอยู่ที่ร้านส้มตำ ยายเพลิงสูตรยายเพลิงอ่ะแต่ไม่ใช่ยายเพลิงหรอกยายเพลิงอยู่อีกร้านหนึ่งอันนี้ลูกสาวยายเพลิง เจ้าเนี้ยโด่งดังคนดูเป็นล้านล้านวิว ป้าก็อยากมาชิมนะคะมาแล้วแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดนะคะเขาก็ไม่ให้เข้าไปหาเขานะคะก็ได้ถ่ายแค่นี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราซื้อส้มตำ ของยายเพลิง ไปชิมสัก2 ถุง ถุงละ50ดูซิว่า จะอร่อยสมคำล่ำลือเปล่า <laughs> เดี๋ยวถ้า วันกลับเดี๋ยวถ้าได้แวะมาเดี๋ยวจะซื้อไปฝากเพื่อนๆจะขึ้นไปทางโน้นอ่ะ จะขึ้นไป มุกดาหารอ่ะ ไม่รู้ว่าขากลับจะได้แวะมาเปล่า
กลัวไม่อร่อยสมคำล่ำลือที่ไหน
ฮะโอ้ยคนอยู่เมืองนอกยังบอกอร่อยเลย <laughs> เห็นเขาคอมเมนต์เขาบอกว่าอยู่ที่อะไรอ่ะเยอรมันอเมริกามาต้องมากินเขาว่าอย่างนี้นะ ทีนี้คุณป้าก็เลยลองมาชิมดูอุตส่าห์ผ่านมาแล้วไหนๆก็ผ่านมา
แล้วแต่คนชอบค่ะ
จ้า คนเรามันต้องเปิดใจกินดูหลายๆอย่าง <laughs> มาถึงบ่ายแล้วคน เนี่ย คนก็ไม่ค่อยมียังกลัวว่าจะมาไม่ทันร้านจะปิดเลยปิดกี่โมงคะเนี่ย
ปิดค่ำอยู่ค่ะประมาณ6 โมงเกือบทุ่มค่ะ
อ๋อ ค่ะ
วันนี้คนเงียบอยู่ค่ะ
วันนี้คนเงียบเนาะแต่เขามีที่ให้นั่งรอเราก็อยู่นอกเส้นแดงเขามีที่กั้น เขาไม่ให้เราเข้าไปนะคะป้าต้องขออนุญาตว่าไม่ได้ถ่ายตอนเขาตำแต่ให้รู้ว่านี่คือส้มตำ ยายเพลิง อันล่ำลือที่โด่งดังเดี๋ยวป้าจะไปชิมให้ดูพวกเธอ จะกินยั่วๆเลย <laughs> ธรรมดาก็ขาย3คนเนี่ยเหรอคะ
มี4 คนค่ะอีกคนหนึ่งหยุดค่ะ
มี 4คน อ๋อคนหนึ่งหยุด
ปกติก็มีปิ้งไก่มีชาเหนียวช่วงนี้โควิดไม่ได้ทำค่ะ
อ๋อช่วงโควิดก็
<laughs> มีหมูยอมีอะไรเยอะแยะอีกค่ะขนมอะไรก็มีแต่ช่วงนี้ก็ขายแค่นี้ค่ะเพราะมีโควิด <laughs> เลยไม่ได้ขายเยอะค่ะค่ะพอดีหนูไม่ได้ให้นั่งกินด้วย
จ้ะมันกระทบไปหมดเลยเนาะ โควิด อ๋อไม่ได้ให้นั่งกินไปซื้อกลับบ้านอย่างเดียว
จ้ะซื้อกลับบ้าน ก็เลยไม่ได้มีอะไรเยอะแยะไก่อะไรก็ไม่ได้ปิ้งค่ะ
กระทบเยอะเลยเนาะโควิดนี่เนาะ
ก็มาเรื่อยๆค่ะ มีวันเยอะวันไม่เยอะ
มันเยอะมันไม่เยอะแต่ก็ยังดีอ่ะเรายังขายได้บางคนถึงกับแบบว่า
ค่ะก็พอขายได้ค่ะ ขายได้อยู่
ช่วงที่เขาไอ้นี่นั้นน่ะมีหยุดมั่งไหม
<laughs> ค่ะ
มีหยุดขายมั่งไหมช่วงที่มันหนักๆอ่ะอ๋อมีหยุดอยู่เนาะ
หยุดค่ะหยุด วันไหนไปธุระก็หยุดค่ะ วันไหนหรือไม่สบายก็หยุด <laughs> หยุดตัวเองแต่ไม่มีกำหนดวันหยุด
จ้ะ งานตัวเองนายตัวเอง
จ้าเพราะว่าอยากหยุดวันไหนก็หยุดนะ น้องสีของเจ้าบ่าวค่ะ 10 บาทลูก
ป้าเอา2ถุงนะคะ
จะผิดยาที่ปากไป2 ถุงเอาอะไรบ้างไหมคะขนมจีนเอาอะไรไหมคะแคบหมูไก่ลูกชิ้นแคบหมู
เอาขนมจีน
จ้า
แคบหมูกินไม่ได้เป็นไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
เอาขนมจีนไปกิน ที่จริงก็อยากกินน่ะชอบ
พวกเขาจะเป็นไขมันนี่กินแคบหมูอะไรเนาะ
กิน สวัสดีจ้าคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้จะมาชิมส้มตำยายเพลิงที่เราไปซื้อกันมา ส้มตำในตำนาน ส้มตำที่คนดูเป็นล้านวิว เดี๋ยวกินด้วยกัน กินส้มตำยายเพลิงที่บ้านยายดา กับคุณป้าขาเลาะจ้ะ ก็มี กินไอ้นี่ ปลาเผา ซื้อปลาเผามาจากตลาดนะ ลองดูว่าจะอร่อย หรือเปล่าโอ้ยหก ส้มตำในตำนานจ้ะพี่น้องจ๋า แดงจึ้งคืน เป็นตะย่านใช่ปะ ก็ โอ้เขาให้ขนมจีนมาตั้ง2 อันนี่หว่า
นี้ด้วยอ่ะ
เออ โอ้ เดี๋ยว ไปเอาไอ้นี่ก่อน จานมันเล็กไป เอาใหม่จานใหม่ 2ถุงซื้อมา ชิมเบาๆ2ถุง มาชิมด้วยกัน แล้วก็ ดูดิว่าส้มตำ ในตำนานจะอร่อยขนาดไหน ผักกับก็ซื้อปลาเผามาเขาแถมมามีสลัดนะ แพรวนะสะระแหน่นิดหน่อยโหระพา แล้วก็ปลาเผากระดาษก็ลืมอยู่บนรถมาบ้านญาติจ้ะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ กล้องก็อาจจะไม่นิ่งนะเพราะว่าใช้คนถือตั้งไว้มันไม่นี่ชิมก่อนคำแรก ส้มตำยายเพลิง จะอร่อยเด็ดขนาดไหน ยายดาเคยเห็นบ้างเนี่ยส้มตำตำคนดูเป็นล้านวิว เผ็ด เผ็ดมาก แล้วก็ มะละกอ กรอบ กรอบเหมือนเรากิน ตำมะม่วงนะ แต่ว่ามะม่วงไม่เปรี้ยวอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละ อร่อยไหม มาก แต่เผ็ดเพราะคุณป้ากินเผ็ดไม่เก่ง อร่อยเผ็ดเผ็ดเผ็ด อร่อยจ้าอร่อยส้มตำยายเพลิงอร่อยจริงๆอร่อยแบบคนละสไตล์กับส้มตำที่เราเคยกินนะ ใครกินถ้ากินคอกินตำก็จะว่าอร่อยแหละ หวานนิดๆเห็นเขาใส่น้ำตาลเยอะๆก็ ไม่ได้หวานมาก เผ็ดนำหวานตาม แล้วก็นัว สรุปนะ ส้มตำยายเพลิง อร่อยเลิศจ้า ขอบพระคุณนะคะที่รับชมนะคะ ป้าไม่ได้สายกินโชว์นะ สายแค่ชิม นะคะเพราะว่าเป็นร่างกายไม่ดีนะคะ ทั้งเบาหวานทั้งไขมันอะไรเงี้ยจะกินเยอะๆแบบว่าเหมือนคนอื่นเขาเงี้ย ลองชิมอันนี้ก็ ขนมจีน ที่ซื้อมาด้วยกันน่ะ บอกเลยอร่อย สายชิมนะอย่าพลาดนะส้มตำยายเพลิงนะ คนด่าเขาเยอะๆมากินก่อน <laughs> มันอร่อยอย่าด่าเขาเยอะ แล้วเขาก็คุยดีด้วย คนด่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้แพงไหม50 บาทกับรสชาติขนาดนี้ ไม่แพงจ้ะถือว่าโอท็อปเลยนะ ไม่แพงไม่แพง เนี่ยกรอบอร่อย แล้วจะบอกอะไรให้ ส้มตำน่ะ ที่เนี่ยซื้อมาบ่ายเมื่อวานนะ ไปแช่ตู้เย็นคืนหนึ่งแล้วกินวันเนี้ยบ่ายนะ ยังอร่อย ซื้อมาจากอำนาจ มากินที่นครพนมจ้ะ อร่อย สายชิมก็ชิมให้ดูแค่นี้แล้วก็ยืนยันว่าอร่อยจริงอร่อยจัง สงสัยปลาเผาค้างแน่ เนื้อแห้งเลย กินโชว์กินโชว์ชิมโชว์ไม่ให้กินโชว์หรอก แซ่บอีหลี100 เสียดายเนี่ย มันเผ็ด กินเยอะไม่ได้ ถ้าคนกินเผ็ดเก่งอ่ะอร่อยเลย ส้มตำไม่มีอะไร แต่อร่อยดีๆจริงๆ ผัก กินเมี่ยงปลา ปลาเผาซื้อมา จิ้มปลาเผา แซ่บโสตาย ส้มตำยายเพลิงแซ่บโสตายจริง พอละ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ